วันนี้เจ้าของน่ะไปซื้อ17 71นั่น200คูณ200ในความฝันน่ะ ว่าบ่ซื้อก็ซื้ออยู่ดอก ว่าบ่ซื้อเลขก็แล่นไปซื้อ500คูณ300บาทละ35มันสิได้อีหยังเนาะ
มื้อนี้คือเป็นมื้อโศกมื้อหมานแท้เนาะ มันก็พอดี สวัสดีครับ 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 ไม่ได้เจอกันสองงวด
โอ้ย สองสามงวด
อ่ะ
สองสามงวดมันกินไปยังคัก บัดนี้งวด บ่ มันหันฝันได้ตัวเดียว 17 ตัวเดียวบ่เล่นเลย
เอา คือบ่เอา
โอ้ย ว่าบ่ซื้อ ฮะ ว่ามันกินไปหลายแล้วก็เลยเซาพะนะ เซาแล้วจังได๋ค่อยมาฝัน เอ้ย
เนี่ย ข้อยฝันเกี่ยวกับรถ ข้อยผัดไปนำใส่ตะเลขกุญแจ ออก 17 เลขนะ
น่ะ
นี่เมื่อคืนฝันอีกแล้วนี่
ฝันอีกซ้ำอีกเดียว
ฝันว่ายายดมขี่รถไปตำ ข้างในมุนเบิด ศูนย์ให้ยายดมอย่างคักเลย
ตัวใดนี่มัน
เลขมันก็ 7
เอา จะฟ้าวเว้าเจ้า เจ้าค่อยเอาอีกคลิปหนึ่ง เอาแม่ เอาป้าบูดก่อน
โอ้ย งวดนี้บ่ได้หยังดอก งวดเนี่ยบ่ทันได้ฝันเลย
เป็นไงครับแม่ หลังจากเสร็จการเสร็จงานพระเจ้าใหญ่วัดหงส์เขาแล้ว
เออ
งวดก่อนน่ะคือบ่เอา
ก็ยังว่าอัน
อันนั้นน่ะ มื้อเปิดงาน มื้อปิดงานพระเจ้าใหญ่เนี่ย มันสิออกทุกปี
พวกตานายเพิ่นฉลาดเนาะ เพิ่นเก็บใส่เลยว่านี่แม่ถืกเลย โอ้ย ตัวเราบ่คำนึงหาจักเม็ด
ห้า งานเปิด เกิดวันที่ 5 เนาะ
บ่คิดว่ามันสิออกเร็วปานนี้
511 แล้วคนซื้อหลาย 511 อ่ะ
คนผู้ใดมาก็บอกเขาเลขพระเจ้าใหญ่น่ะ
ผมไปฮอดมื้อลืมผมอะนะ
นั่น
เพราะว่าผม
เขาบ่มีดวง เบิดดวง
เพราะว่าผมเลี้ยงให้สุปีนะ เลี้ยงไอ้มื้อเปิดงานกับมื้อปิดงานพระเจ้าใหญ่น่ะ
เด้อ มันออกทุกปีซื้อใน
เบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวซุมเบิ่งก่อน พูนน่ะ
เลี้ยวเลี้ยว
พูนน่ะ
ปีได้บัดนี้
พูนน่ะ งานวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 เห็นบ่พูนน่ะ
เอ้ย
พูนน่ะ
511 พะนะคน
511 พูนน่ะบ่น่ะ เห็นบ่
คิดว่ามันสิออกเร็วปานนี้
บ้าออก
คนก็เล็งใส่แต่อันปีพุ่น
แล้วก็อีหยังก็ปีที่ 78 ดิ
ปีที่ 70
78 คนก็ซื้อหลาย
ซื้อหลาย ลอตเตอรี่งวดว่าหันคนซื้อหลาย
ฝันว่าเขาเว้าเรื่อง
ฝันว่าจั่งใดครับ
อันงวดก่อนเขาเว้าเรื่อง 17 วันนี้เจ้าของน่ะไปซื้อ 17 71 นั่น200คูณ200 ในความฝันน่ะ ว่าบ่ซื้อก็ซื้ออยู่ดอก ว่าบ่ซื้อเลขก็แล่นไปซื้อ500คูณ300 บาทละ35มันสิได้อีหยังเนาะ ก็เท่านั้นดัว
งวดนี้เด้ ฝันว่าจั่งใด
งวดนี้บ่ทันฝันเลย แต่ว่ามักสามว่ะ สามสี่สาม มักสามบนว่ะ งวดเนี่ย
มักสามบน เลขออกวันพุธเด้ งวดนี้ ออกวันพุธ
ตอนนี้เบิ่งซ้ำว่าเลขออกสามหยังเนาะมันนี่เนาะ
มักสามบน
พุธทางคืน
มักสามบน
เท่านั้นละบ่ฝัน
ฮะ
เบิดดวงแล้วว่า
เอ้า ก็ว่าเบิดดวง บ่เบิดง่ายดอกดวง
บ่หันก็ฝันได้แท้ๆ ก็ยังบ่ซื้อเนาะ ก็ซื้อส่ำนั้นหนึ่ง ดีนะบ่เสียเงินหลาย
17 ฝันได้ 17 ปะเตียงงวดที่แล้ว
โอ้ย 17 ตัวเดียวเลยแล้ว
โอ้ ก็เสียดายเนาะ
ข้อยก็แนมทางเราอยู่ เราบ่เข้ามาจักที
<laughs>
เว้าให้พวกลอตเตอรี่ฟัง ฝันได้ 17 ตัวเดียวเด้อ
มานั่นข้อยก็บ่ได้อยู่ ข้อยก็บ่มาเนาะ ข้อยเมื่อย ถ้าบ่ซั่นเอ้ย นี่ตรงกันเลย
บ่ฝันโดยเนี่ย บ่ฝัน บ่นั่น บ่เห็นตัวเลข บ่หยัง แต่ว่ามักแต่เลขบนแล้ว มัก 3
มัก 3 วิ่ง 3 นำเตะ ถ้าว่ามัก 3 เนี่ย
ก็สิวิ่ง 3 ซั่นตัว
ถ้าว่าเป็น 3 3 หยัง ถ้าจับคู่อะ ถ้ามักเป็นหยัง ถ้า 3 นี่มันจะมักจะคู่หยัง
36
36
มัก 36
มัก 36 ถ้าจะจับคู่ได้ก็คือ 36 กันบ่
เออ เท่านั้น มักเท่านั้น
แค่นี้ตัวเดียว
เออ
น้อยๆ ขอนแก่นตัวเท่านั้น บ่ต้องหลายตัวเนาะ มักแต่บนเดี๋ยวล่างมามักเด้อ
ล่างไง ล่างตัวใดเนาะ ล่างนี่ ล่างย่านมันมาตัวเก่าว่า 8 เนี่ย
8 เด้อ เอา ผมก็คิดว่าอยู่ดอก
นะ
คิดว่าอยู่
ย่านมันมาตัวเก่านั่นล่าง
ครับ เพราะว่ามันเป็น 80 แหม มันต้องขยับขึ้นเด้
8 ก็เป็น 86 ซั่นติบัดนี้
86 เอา ได้แล้ว ส่ำนี้แล้วเนาะ บนล่างอย่างละตัว 36 86 บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง เป็นเลขเคลื่อนมักของป้าบูด ช่วงนี้เว้าแฮงบ่ได้ เจ็บคิงหนัก <laughs> ต้องเพิ่งจะเสร็จงานนู่นละ เพิ่งจะแล้วงาน
มื้อวานนี้ก็มาล้างศาลา ให้พี่น้องมาล้างศาลาซอย
งานเฮาก็เสร็จสิ้นราบรื่นดีอยู่ตัวเนาะ
ราบรื่นดีดีอยู่ดอก
ครับ
ทันได้สรุปดอกว่าได้เท่าใด
ได้หลายล้านอยู่ละมั้ง
จากเพิ่นก็สรุป
หักค่าใช้จ่ายแล้ว
เพิ่นก็สรุปคร่าวๆ ซื่อๆ บ่ทันได้สรุปเบิด บ่ทันได้แน่นอน
หักค่าใช้จงใช้จ่ายแล้วเนาะ งาน 7 มื้อ 7 คืนๆ
คร่าวๆ ซื่อ
ครับ งานพระเจ้าใหญ่ 7 วัน 7 คืน ปีหน้าก็สิจัดอีกคือเก่าละมั้ง ปีหน้าเนาะ ปีหน้าจะจัดอีกคือเก่า
ก็สิเฮ็ดให้มันดีกว่า
ครับ เก่า สวัสดีครับ เฮ็ดให้มันดีขึ้น ปีนี้ก็ถือว่า
มาเห็นบ่ซั่นน่ะ มาเห็นแล้วติ เจ้ามาเห็นบ่ซั่นน่ะเจ้าอะ
เห็นครับ เห็น
เออ
ครับ
มันค่อยแดดแท้เนาะ แดด
ว่าฝนมันสิตกนะมัน
แดด
ครับ ได้แค่นี้เนาะ ของป้าบูด
เออ
บ่ให้หลายตัว 36 กับ 86 บน 36
เอาโลดทั้งบนทั้งล่างนั่นละ
เอาทั้งบนทั้งล่างนะเตี๋ย ไปบนไปล่างนำเนาะ ไปหาซื้อล่างออกบน หาซื้อบนออกล่างยากอีกละ
นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั่นล่ะ
กลับพร้อมเด้อพี่น้อง 36 86 บ่มักกลับอีกแล้ว
บ่กลับบ่ได้ดอก ตาย
<laughs> ตาย
ตับแตกตายแท้ คันบ่กลับอะ เออ
ตับแตกเยอะเด้อ โอ้ มันบ่แน่เด้อเนาะป้าบัวเนาะ เลขซุมื้อ แต่เพิ่นสิมา
ว่าล่างก็แล่นไปออกบนพุ้น คันว่าบนก็แล่นไปออกล่าง คันมักหลายก็ได้
นั่นแหล้ว
เป็นไปจังซั่นอีก
เป็นไปทั่วเลยเด้อ พอดีได้มาพ้อมื้อนี้ ซุเทื่อหาตัวยากๆเด้นะป้าบัวเนี่ย หลวงพ่อลาวถืกบ่ฮะ หลวงพ่อลาวถืกเด้อยู่บ่
อ้าว วันหลวงพ่อนัดนี่ลาวถืกเลขวิ่งแล้ววะ แต่ว่าหลวงพ่อโป้งว่าหั่นก็บ่ถืกดอก ลาวซื้อแต่ 91 91 เนาะ
ครับ
เลขมันออก 92 เนาะ งวดก่อน
โอ้ คนก็มาไหว้อยู่เด้เนาะ ขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียน อ่ะ เด้อพี่น้อง สำหรับของป้าบัวในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2566
สิวิ่ง 3 อยู่ดอก
สิวิ่ง 3
วิ่ง 3
วิ่งตัวละจักหมื่น ถ้าวิ่ง
5,000 6,000 ก็เอาทุนตัว งวดเนี่ย
โอ้
พอได้ทุนคืนไป คันแม่นออกอะ
บ่หนักคือเก่าตัวซั่นน่ะ
เออ บ่
บ่หนักตัวละ 2-3 หมื่นคือเก่า
เออ
วิ่ง 3 วิ่ง 3 กับวิ่ง 8
วิ่ง 3 วิ่ง 8 ล่างอีก
ตัวเลขเพิ่นขึ้นให้เพิ่นเลย ส่ำนี้แหละ สองตัว บ่มีสามตัว
บ่
ถ้าเป็น 8 ก็เอา ถ้าสามตัวเอา 8 ใส่ก็พอดีตัวนั่น 836 หมุนนี่ก็แล้วตัว
ติ
เนาะ เอาเลขมันหลักเดียวกันนี่ล่ะ
แม่น
ป้าบัวให้ 36 กับ 86 ถ้าเอาหลักร้อยมาใส่มันก็จะเป็น 836 ขึ้นตัว งามบ่ดีล่ะ
ร้อยกับ 636 หมู่นี่ละ
หมุนๆ เอาเนาะ
ว่าหลักเลขสามตัวบ่เคยเล่นจักเทื่อเนาะ เลขสามตัวบ่เคยเล่น
ป้าบัวน่ะนะ
เออ มันถืกยาก
ถืกยากเด้
เอาแต่เลขสองตัวก็พอแล้ว
เอาสองตัวให้มันรอดเนาะ
เออ
เอาสองตัวให้มันรอดก่อนวะ เออ อ่ะ 36 86 นะครับ ถ้ามัก พี่น้องมักหลักร้อย ตัวใดก็จับใส่เอาเองเนาะ จับใส่เอาเองเด้อพี่น้อง ป้าบัวเราก็ให้แนวทางมาแค่นี้ 36 86 นะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าบัวหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ ปกติงวดที่แล้ว
โอ้ย 17 ตัวเดียวเลยแล้ว
โอ้ ก็เสียดายเนาะ
ข้อยก็แนมทางลาวอยู่ ลาวบ่เข้ามาจักที
เว้าให้พวกลอตเตอรี่ฟัง ฝันได้ 17 ตัวเดียวเด้อ
มานั่นข้อยก็บ่ได้อยู่ ข้อยก็บ่มาเนาะ ข้อยเมื่อย ถ้าบ่ซั่นเอ้ย เลขตรงกันเลย
บ่ฝันดูเนี่ย บ่ฝัน บ่นั่น บ่เห็นตัวเลข บ่หยัง แต่ว่ามักแต่เลขบนแล้ว มัก 3
มัก 3 วิ่ง 3 นำเตะ ถ้าว่ามัก 3 เนี่ย
ก็สิวิ่ง 3 ซั่นตัว
ถ้าว่าเป็น 3 3 หยัง ถ้าจับคู่ ถ้ามักเป็นหยัง ถ้า 3 นี่มันจะมักจะคู่หยัง
36
36
มัก 36
มัก 36 ถ้าจะจับคู่ได้ก็คือ 36 กันบ่
เออ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะ ก็บ่ตีเพิ่นเนาะ แต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะ คันผู้ใดศรัทธากะลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถืกเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะ เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับ แม่น ดีอีหลี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ 5 ก็มา เห็นบ่งวดบางยานี่ 0 ก็มานี่เห็นบ่ แต่ว่าบ่มัก 0 ค่ะ แม่น อยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินก็บ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อ เพราะมันสิขาดมันก็เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอช้างอันนี้ค่ะ
สิขาดในก็เกี่ยวมาคือเก่า
เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ บ่แม่นเกี่ยวช้างได้อย่างเดียว เกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะ จ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อ มักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอๆ เด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุ สาธุ
ผู้ขายก็รอๆ เห็นคนรอบ่ได้ ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะ ไว้ เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะ ติดโตก็ถืกเลขค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม